ทิ้งบอกเลยคุณฟุก
อันนี้เอาแม็กไปดิ กูเก็บแม็กมา
ทำไมทำไมแม็กมัน
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
เดินทางมาถึงนี่ละเดินทางมาถึงอ่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ Bounty King Mission เมืองข้างหน้าเรา
yes จุกรูจุกรูวิ่งมาโคตรไกล
วิชโนเย
วันนี้เรามาอยู่กับไอ้โน้ตนะครับผมในเกม Arma สาม นั่นเอง
มัน Bounty King มันอยู่ตรงถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆริวมันจะอยู่ตรงระหว่างน่าจะเป็นฟาร์ม
ไหนวะ
สักอย่างซึ่งเราต้องเข้าไป
อ่า
ทำอะไรสักอย่าง
นี่คือภารกิจของเรานะฮะ
ฉะนั้นทำเหมือนเดิมตอนนี้สังเกตการลาดตระเวนดูซิว่า
ได้เลยเพื่อน แค่นี้สบาย
โอเคเราจำลักษณะกันก่อนนะกูใส่กระเป๋าใหญ่หมวกเหล็กจำไว้ว่าเราหมวกเหมือนกันนะ
โอเค
กูไนท์ตาเดียวชุดเราเหมือนกันปืนกู เอ เค ไม้
โอเค รับทราบ
แต่ตอนนี้เราอย่าเพิ่งแยกจากกันนะเดี๋ยวใช้กล้องสังเกตการดูเลยหาจุดดูเลย
อันนี้เราจะให้ไอ้โน้ตเป็นคนจ่ายงานนะครับ
หาดูที่โล่งๆจุดเดิมที่เราเคยเคยยิงกับมันอะเคยยิงกับพวกบาวตี้อะ
<laughs> ได้ได้ได้ ตอนนี้กำลังส่องขึ้นเขาไปอยู่ แต่หมอกหนามากเลยว่ะโน้ต มองค่อนข้างยากมากๆเลย ไหนวะเนี่ย โอ้มันมองยากมากเลยครับทุกคนครับดูดิ คือหมอกมันตลบอบอวนไปหมดเลย
มองยากจริง
มองยากมากเพื่อน
ตอนนี้กูกำลังส่องไปทางจุดโล่งๆที่เราเคยไปซุ่มยิงอยู่
โอเค ผมว่าเราย้ายจุดดีกว่าฮะ ตรงนี้มุมไม่ดีเลย
เบื้องต้นไม่เจออะไร
ทางนี้ก็ยังไม่เจอ ย้ายจุดแป๊บ ให้ตายสิจะไม่เห็นใครเลยวะ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปชิดเดี๋ยวเราไปชิดฟาร์มนะชิดฟาร์มกันนะไป
ไป ตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างหมอกหนานะ ผมคิดว่าสักพักหนึ่งมันน่าจะสว่างขึ้นนะ ดูดิ มันมองยากมากเลย ผมกลัวคลิปมันจะมืดอะ
เบื้องต้นยังไม่เห็น เอ ไอ นะอย่าลืมดูทางขวาด้วย เอ ไอ มันจะมายกขยงกันเลยใช่ปะ
ใช่ใช่เป็นกลุ่มเป็นก้อน คือแบบว่ามากันทีนี่โอ้โห
เราต้องระวัง
แหมหายหน้าหายตากันไว้ตั้งสามวันเลยนะครับผม ต้องขอโทษทีนะ อันนี้ขอแทรกกลางระหว่างสกรรมหน่อยแล้วกันครับ เป็นเกม Arma สามนั่นเอง ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับผู้รู้นะครับ เกี่ยวกับเทคนิคการออกรบค่อนข้างที่จะชำนาญกว่าผมเยอะเลยแหละ ดังนั้นเนี่ยเราจะตามตูดมันไป ผมค่อนข้างไว้ใจมันนะครับ
โหเพิ่งเจ็ดโมงเช้าเองอะ
เรียกได้ว่าผมมาเจอมันทีไรนี่ความซวยก็บังเกิดทุกที
บาวตี้คิงอยู่ข้างหน้าเราไม่เกินสองร้อยเมตร
โอเค เนี่ยให้มันเปิดก่อนเลย เห็นไหมมีการแบบโอ้โหส่องเอียงคงเอียงข้างพีคดูประตูได้ อ่า นี่เป็นเทคนิคนะครับ เราจะแอบดูมันอยู่ข้างหลัง
รู้ปะ
อันนี้ผมไม่ได้กดไมค์พูดนะ เออ มันจะไม่ได้ยินที่ผมนินทามันนะครับตอนนี้
ชิดบ้าเขียว
โอเค ให้มันกระโดดข้ามไป
โอ้ ถามก็บ่ได้
<laughs> ข้ามไม่ได้เลยไม่ตายสิ ทำไมมันหมอกเยอะขนาดนี้วะ
บาวตี้คิงอยู่ข้างล่างตรงรั้วข้างล่างขอแยกตัวไปดูก่อน
ระวังตูดเอาไว้ด้วยนะ โอเค เราปล่อยให้โน้ตไปสำรวจดูนะครับ เราก็ส่องไปเรื่อย
อ๋อนี่ไงมันมีวิทยุอยู่นี่ริวเห็นปะ
ๆอ่ะ โอเคมาได้เรื่องแล้วไป ใส่วะ
วิทยุเห็นปะข้างล่างเห็นปะมันมีวิทยุอยู่
ไหนวะครับ สายตามึงทำจากอะไรเนี่ย โอเคเจอละเจอละ
มีวิทยุไหม โอเค เดี๋ยว cover ให้หน่อยนะ
โอเค
เบื้องต้นตอนนี้เคลียร์
<laughs> แล้วก็ปล่อยให้เพื่อนเราวิ่งเข้าไปตัวคนเดียว เปล่าเปลี่ยวหัวใจเราก็นอนรอนะครับ ดูซิว่าจะมีใครยิงมัน
ดูยอดเขาตรงค่ายทหารข้างบนให้ด้วย
โอเค ดูอยู่เพื่อน สบายใจได้
จะถึงเป้าหมายในอีก สาม สอง หนึ่ง
โอเค มันยังโชคดีที่ไม่มีเสียงปืน ดูอยู่ ดูอยู่ เฮ้ย ตื่นเต้น
Start Bounty King Mission เอาไง พร้อมยัง
พร้อม มาเลย จัดมาเลยบักขำแหละ ไม่รู้ว่าจะมี เอ ไอ ขับรถ ขับฮอมาหรือเปล่านะ
You have เก้าสิบนาที second head start good luck
เอาแล้ว หาที่ซุ่มเก้าสิบวิเร็ว ไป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 ลุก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  ว่าแต่มันอยู่ไหนวะเนี่ย
You have a
อ๋อ นู่นนู่นนู่นเจอแล้วโอเค
เก้าสิบ second second head start good luck ไม่เชื่อกูกลายเป็น bounty แทนเหรอวะเนี่ย
ไม่นะ ดูจากแผนที่แล้วไม่ไม่เห็นมึงนะ แต่ต้องต้องรอต้องรอดูก่อนเก้าสิบวิมึงจะเป็นตัวสีแดงไหม ถ้าเกิดว่าหัวแดงนี่ซวย
กูกลัวว่าจะตัวแดงกันดิ
<laughs> ถ้าตัวแดงนี่ซวยแหละ ทั้งเซิร์ฟก็จะโหมกระหน่ำมาโจมตีที่เรานะครับ
โอเคกลับขึ้นไป cover บนเขาก่อน
เอาละ เราว่าเราถอยล่นขึ้นเขาดีกว่า ไปหาที่ซุ่มกัน
แล้วพวก เอ ไอ ที่เราเจอล่ะมันคืออะไรงั้น โอ้มันยกรถอีกแล้วอะ
เอาไปคันแล้วเหรอ
เออแล้วนี่ยกหมอยกยกรถหมอ นี่ Bounty King อเพช
เฮ้ย ไอ้โน้ตมึง อ๋อ ไม่ใช่ โอ้ ตกใจหมดเลย เออ ใช่ มึงจริงด้วย ไอ้โน้ต มึงหัวแดง
อ่าฮะ
<laughs> ไอ้โน้ต
เราทำอะไรลงไป จะล่าค่าหัวเขากูล่าตัวเองแทนพอดี
เฮ้ย ไอ้โน้ตไอ้ตัว
เคริวกูเข้าใจละกูเข้าใจละไอแดงที่อยู่เซโนกอสกูรู้ละ
ฮะ เออ ตายไปแล้ว <laughs> คือตอนนี้เนี่ย ไอ้โน้ตจะมีคนมาล่าค่าหัวมันแล้วนะครับ คนทั้งเซิร์ฟจะเห็นมันนะ สวยแล้วมึง ฉันว่าฉัน <laughs> ฉันเจอ
สิบนาที
ฉันว่าฉันเจอ เฮ้ย แต่ผมยิงมันจะได้ตังค์เยอะเปล่าวะ
นายอย่าทำอย่างนั้นนะเพื่อนนะ
ให้ตายสิ ฉันจะได้ตังค์เยอะไหมนะ
Bounty King Mission ไอเวรหลอกกันได้
เฮ้ย แล้ววันนั้นคืออะไรวะ
โอเคจะล่าค่าหัวเขากูเป็นค่าหัวซะเอง
ทำไมทำอย่างนั้นล่ะเพื่อน
โอเคเดี๋ยว
เอาไงต่อมึง
น่าจะเป็นการเปลี่ยนภารกิจเป็นการเอาชีวิตรอดจากพวกนี้ให้ได้
<laughs> เฮ้ย
เราขึ้นไปตรงค่ายทหารข้างบนก่อนไหม
ไปดิ ช่วงนี้ฉัน เอ่อ ร้อนๆเงินอยู่นะเพื่อน
อย่าทำงั้นเชียวเพื่อน
<laughs> ฉันไม่รู้ว่าการยิงค่าหัวมันจะได้ตังค์เยอะหรือเปล่านะเนี่ย
อย่าไปดีกว่าอย่าดีกว่า
<laughs> ให้ตายสิ ฉันจำการแต่งตัวของนายไม่ค่อยจะได้ซะด้วย
<laughs> เย้ยจะลอกกันเองซะแล้ว
<laughs> โอ้ยหัวแดง <laughs> โคตรเท่
หูแดงเถือกมาเลยอ่ะมันเมื่อเก้านาทีอยู่ให้รอด
ได้เลย เฮ้ย อันนี้ อันนี้เพิ่งรู้นะครับว่าถ้าเราไปเริ่มภารกิจเนี่ยมันจะกลายเป็นคนหัวแดง
กูนึกว่าจะได้ภารกิจล่าค่าหัวผู้เล่นคนอื่นโอ้โหกูเป็นค่าหัวซะเองไปว่าเราหาที่หลบบังเกอร์ก่อนแล้วกัน เราเรารอความชิบหาย
<laughs> โอเคเราจะมุ่งหน้าขึ้นเขาไปเลยนะครับเพื่อไปหาที่ซุ่มนั่นเอง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไอ้โน้ต กำลังตกอยู่ในอันตรายครับเราต้องช่วยมันไม่ว่ามันจะเป็นคนดีหรือคนชั่ว ไม่ว่ามันจะมีค่าหัวแพงขนาดไหนเนี่ยมันก็ยังเป็นเพื่อนเราครับเราจะต้อง คุ้มกันมันให้ถึงที่สุดนะเออนี่แหละคำว่าเพื่อนไป
เสียวว่ะเอาจริง เสียวเลยนะตอนนั้น เดี๋ยวขึ้นไปดูของข้างบนก่อน
ได้เลยครับ
โอ้ริวเหลือตั้งแปดเหลือตั้งเจ็ดนาทีอะ คิดว่าเราจะรอดไหม
รอดเป็นเจ็ดนาทีที่นานมากคืออันนี้จริงเนี่ยผมอัดคลิปไปแล้วนะครับหนึ่งคลิปแต่ว่าพื้นที่มันเต็มครับก็เลยอดอัดเลยคืออัดแหละแต่ว่ามันอัดต่อไปไม่ได้ ปกติมึงไม่มีหัวแดงมันก็ตายก่อนกูอยู่แล้วนะเพื่อน
โอ้โหพูดซะ มันก็ไม่แน่แล้วเว้ยมันตายเพราะ
<laughs>
เอ ไอ ไงบางทีเราอาจจะมาเจอโซคอมเหมือนเดิมก็ได้นะเพื่อน
ใช่ใช่
ระวังตัวด้วยดูดีๆ เอาง่ายถ้ามันมีคนอ่ะมันจะล่ากูก่อนล่ามึงโอเคปะ
รับทราบ
เพราะมันเห็นกู ริว
ว่าไง
เอเคดำเพื่อน
ดูประตูให้โอเคปล่อยมันฟาร์มไปเราดูประตูให้มัน
โอเคห้องที่เหลือไม่น่ามีอะไร
ระวังนะเว้ยหัวแบะนะเว้ย โอ้ข้างหน้านี่โล่ง
เดี๋ยวขอดูก่อน
ไม่เห็นมีใคร เอาละข้างหน้านี่เคลียร์ ไม่รู้
อุ้ยโหนานอยู่เนี่ยสิบนาทีปางตายเลยนะ
จุกๆไปเลยเพื่อนไปเดินตามอย่าให้ห่าง
จาก
เฮ้ยหรือว่าเราควรห่างๆมันดีวะ
คือแบบว่ามันต้องแบบพวกกล้ากล้ากล้าตายเงี้ยเหรอเพื่อไปทำบาวตี้คิงอะไรเงี้ย
โอเคเราเหมือนเดิมเฝ้าประตูไว้ ถ้าเกิดว่ามีไอ้งั่งที่ไหนวิ่งมานี่สอยเลย เจอกระเป๋าบอกด้วยเนอะ
ได้ได้ได้นี่ไงเจอละ
โอ้ไวแท้
ไงพูดปั๊บเจอปุ๊บ
โอเค เดี๋ยวมึงเคลียร์ข้างในซะก่อนแล้วกันกูดูข้างนอกให้
กระเป๋าไม่ได้ใหญ่มาก เจอชุดอีกแล้ววะ
เคลียร์เข้ามาเก็บกระเป๋าละ นี่ได้กระเป๋าฟรีหนึ่งอันนี่ลงทุนขายอันเดิมทิ้งเลยเนี่ยโอเค หล่อสุดๆเดี๋ยววกกลับไปเก็บ เอ เค นะระวังด้วย
โอเคโอเค
เฮ้ยฮอมา ไอ้โน้ต งานเข้าแล้ววะมีฮอครับ
ถ้ามันทำท้าดีจอดสาดเลยนะ
โอเค โอ้ย โอ้โอเวรกรรมม็อบม็อบดิเออโอ้ย ถ้ามันเห็นนี่ งานเข้าเลยครับ เอาละ ใจเย็นไว้ แป๊บสลับปืนก่อน
เฮ้ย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  เฮ้ย
เฮ้ยมาว่ะ เสียงใกล้เอาละ เอ เค พร้อม ปรับปืนเป็น full auto ด้วย
มันลงมันลงริวมันลง
โอ้
ไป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 เปิดก่อนได้เปรียบกู
ตื่นเต้นชิบเบงเลยว่ะ ไปไปไปตามตูดไปฮะ ให้มันเปิด
มันลงมาเอาอะไรอ่ะ
เราคอย support มัน มาเอามึงมา <laughs> มาเอามึง
มาดิมา
เยเดอร์เพื่อนเราพร้อมรบว่ะเอาเรื่อง ไม่ถามกูสักคำ
ตายเป็นตายหลังงานนี้
<laughs> ต้องรอดสิวะ เอาเว้ยเฮ้ย เนี่ยเสียงอยู่ข้างหน้าแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นเลย ตรงไหนวะอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเห็นควันมาแล้ว
สองสองนี้มันทำอะไร
แป๊บ
อ๋อมันมายกรถ
เออมายกรถมายกรถไอตัวนี้ตัวตัวขายรถ มันมันมันวิ่งอยู่ข้างล่างเห็นไหม
โอ้ถือ เอ เค เหมือนกูด้วย
เออไอตัวไอตัวนั้นแหละ
น่าไม่น่าจะมีอะไรมั้ง
โอเคมามาขายมาเอารถไปขาย
น่าจะเอารถเฉยๆอุ้ยหกล้อด้วยนะ
ใช่แต่ว่ายางแตก
แหมมึงมีฮอนี่หูยกใหญ่เลยนะ เฮ้ยไปแล้ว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 นะ
ไปแล้วไปแล้วโอเค
บึ๊บ บึ๊บยกไปเปล่ารถยกไปเปล่า
โบะ โอ้โหไม่ขึ้น โอ้ไม่ขึ้นไปตัวนี้หนัก
ฮือฮือ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เฮ้ยไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
<laughs> ไอตัวนี้หนักไอตัวนี้หนัก กูละสงสารฮอมึงจริงๆโอ้ เอาเดี๋ยวมันทำอะไรวะ <laughs> ทำอะไร
อ้าวยก วิ่งกลับเข้าไปฟาร์มของอีกตึกหนึ่งที่เหลืออยู่
ไป โอเคเดี๋ยวกลับไปปืนกูคืนด้วย
โอเคอีกสองนาที
เอ็มเคเอ็ม เค สิบแปด มันมันใหญ่มากเลยว่ะโน้ตใส่กระเป๋าไม่ได้เลยว่ะขนาดกระเป๋าว่างอ่ะ
ใช่เหรอ
เออใส่ไม่ได้เลย โอ้โหตอนนี้ยังไม่ไปเลยอยู่ที่เดิม <laughs> ฟังจากเสียง
กูพกอีกแล้ววิโอ้โหเร็ว
ว่าไง
มาดูมาดูชั้นล่างมาดูชั้นล่าง
เฮ้ยมีของดีหรือไงวะ ปิดประตูก่อน ใส่วะ ไหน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 
ว่ามึงซอบเลยแหละบอกนี่นะมึงซอบเลยอะ
เปิดพวกกันนะ
เห็นปะ
เออยังแจม เออเป็นตาเอาไปศาสตร์มันแต่วะไหนดูดิ
โอ้ยร้อยนัด R P P K M
เย้ ผมชอบมากเลย
M แปดสิบสี่
กระบอกใหญ่ด้วยตัวนี้ลูกเจ็ดด้วยโน้ต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป้าย
จะแรงกว่า โอ้ปืนพกกูโอ้ไม่มีแม็กอีกทิ้งกูทิ้งบอกเลยปืนพก
อันนี้เอาแม็กไปดิกูเก็บแม็กมา
ทำไมทำไมแม็กมัน
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน โอ้ย
ตายปะตายปะเอาดิตายปะ
ตาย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  โอ้ย เฮ้ย
เร็วระวังเร็วระวังระวังระวัง
โอเค ให้ตายเหอะให้โน้ต คุมกันกูด้วยกูหิวก่อน เบเด็ดเบเด็ดเลยให้ไวเลยโอ้ยเลือดลดไปครึ่งนึง
หิวไปหิวไปหิวไป เฮ้ยตกใจหมด
โอ้ย ให้ตายเหอะ
โดนป่ะโดนป่ะกูไม่โดนนะกูไม่โดนนะ มึงโดนยิงป่ะ
โอ้ โดนโดน
ขำอยู่ขำอยู่ขำอยู่
โอเคฝากด้วยโอ้ซวย
กูว่าแล้วแม่งต้องมีคนมาล่านี่ไง
<laughs> ให้ตายเถอะฉันจะไม่ทันตั้งหลักเลยโอ้โห
เกือบโดนรวบสองแล้วมั้ยล่ะมึง
<laughs> กูจะแบ่งปืนพกกันอยู่พอดีโอ้ย
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
โอเคโอเค ทางนี้ฮิวกันแล้วกัน โอ้โหเมื่อกี้ตกใจ
มึงว่าเคลียร์ไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งไว้วางใจ
ทำไมไม่ได้ยินเสียงมันน่ะไม่ไม่ได้ยินเสียงมันวิ่งมาวะ
ไม่รู้ว่าเพื่อน
เราคุยกันไงเนาะน่าจะเป็นที่เราคุยกัน
เออใช่ใช่ใช่ น่าจะเป็นไปได้
โอเคกูปิดประตูนะ
ได้เลยเออว่ะแต่เสียงเปิดประตูก็ไม่ได้ยินนะกูปิดไว้อยู่นะ
โอ้ยเสียงเงียบมากเสียงเงียบมากปิดประตูมาเงียบมาก
โอ้โหใช้ไปกี่อันแล้ววะเนี่ย ทำไมเลือดโอเคใกล้เต็มแล้ว
ไอ้โง่เอ้ย
ให้ตายสิปืนมึงร่วง
ตายห่ามซะ
โอ้โหไอ้โน้ต เอ เค เต็มระเบิดเถิดเทิงเฝ้าหน้าประตูแป๊บเผื่อแม่งมีพวก
โอ้แต่เอเคมันน่า
สลับกันฟาร์ม
หืมน่าโดนอะ เอ เค มันเอาจริงน่าเก็บไปใช้ใช่ไหม
จัดหนักไปเลยเพื่อนเลย มีเสียงฮอมาอีกแล้ว
เอ เค มันน่าโดนมากเอาจริง
ให้ตายสิสว่างมากตอนนี้โอ้โหเห็นชัดละ
เฮ้ยกูนึกกูจะตายซะแล้ว
<laughs> เฮ้ยไม่ตายเว้ย
โอ้แต่ว่าเสียวอยู่มาเลยจริง
แม่งกำลังจะให้กระสุนปืนพกเลย สรุปเก็บก๊อกมาใช่ป่ะ
ใช่เก็บกองมาเก็บกองมาละโอ้แต่
โอเค
ปฏิกิริยามึงไวมากเลยอ่ะ
กูตกใจไม่ใช่อะไรหรอก
กูยังฟังไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ยคนอยู่มึงใส่แล้วบุ๊บบุ๊บบุ๊บ
<laughs>
โอเคถือว่ายัง รอดกับการโดนล่าค่าหัวอยู่
<laughs> โคตรแจ่ม
เดี๋ยวตอนนี้ อีกภารกิจหนึ่งก็คือเราจะลงไปที่เชอร์โนกอนนะเพราะว่ามันมีไอหัวแดงเมื่อกี้ก่อนจะมีผมใช่ไหมใช่ไหมริวเมื่อกี้ มันจะมีหัวแดงก่อนหน้านั้นอีกหัวหนึ่ง ลองย้อนกลับไปดูในคลิปมันจะมีอีกหัวหนึ่ง แล้วเดี๋ยวย้อน เราจะย้อนกลับไปเชอร์โนกอสไปสังหารมันแล้วก็กลับขึ้นมา ตอนนี้ผมขอหนีก่อนแล้วกัน ล่อล่อตัวมาตบกันล่อตัวมาตบกัน
เฮ้ยตบตบเฮ้ยทำไมมันทำเงี้ย
เอาเอาริวเอาไว้ริวอัดไว้ริวอัดไว้
เอออาจจะเจอ
มามามาเอาละครับจังหวะนี้ฝ่ายน้ำเงินฝ่ายแดงเอาละครับ
เอาแล้วใส่กันแล้ว <laughs> ไอ้มึงเอาตัวไหนกูเอาฝ่ายแดงเฮ้ยฝ่ายแดงกูกูได้กูได้
ตีครับโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยครับฝ่ายนั้นคือฝ่ายแดงครับหมัดเดียวจอด
เย้หมัดเดียวล่วงเข้าไปที่กรามเต็มๆเลยเมื่อกี้น่าจะภาพเบอร์ ให้รางวัลหน่อยโนต
แหมคนนี้ คนนี้ช่างเยี่ยมจริงนะครับ
จัดไปให้รางวัลผู้ชนะ
ผมจะให้การให้รางวัลผู้ชนะนะครับ
โอ้ <laughs> เรียบร้อย
เนี่ยรางวัลผู้ชนะ
รางวัลผู้ชนะ โอเคครับผมวันนี้ก็มาขำๆกันนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
มันมีเกาะตัวหนึ่งอ่ะน่าสนใจอยู่นะ